สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ อัปเดตล่าสุดร้านกาแฟนะคะ คืบหน้าไปเร็วมากนะคะ ว่าฝนตกก็ไม่ตกนะคะ หยุดแล้ว
กินที่ลาก็มาทำงานให้ก็เลยโดน โอ้ยโอ้
ไม่รู้มันจะไปทางไหนเอา
ติดใส่กระจกเอียงละสองเท่า
เขาก็เข้าทั้งนี้นะคืนนี่นะ
ดีป่ะดี
แต่มันฝ่ายพอดียกไปทั้งคู่ผู้ได้ปู
จ้าไปตั้งเยอะ
แล้วก็ยืน ไม่มุ่นเลยอยู่
รับรับ
เบาเลยดิน่ะไม่ได้เป็นหนัก
นอนนอนนอน
นอนเขาบอกให้นอนเขาไม่ได้บอกให้นอนลูกตานอนนอนอย่าไปนอน บอกนอนต้องปบลงมันไหวอย่าไปนอนเลย
ไปไหน
ไป ด้านหน้าลานหลวงปู่ เดินไปด้านหน้าร้านหลวงปู่แล้วก็
สามรอบ
รอบสามรอบ
โอ้ยเขาบอกไปแล้วเจ้า
เอามาวางไว้นี่นะ
จะไปไหนอีกบานหนึ่ง จะไปไหนของอีกบานหนึ่ง
โอ้ทากล้องตั้งเลยบริ
โอ้ย โอ้ย โอ้ อ่านกล้องเขาน่ะน่ะ คุณแกงออกคุณเลยกล้องน่ะ เอาออกกล้องน่ะมันไปไม่ได้เลยน่ะเออ โอ้ยโอ้ยยก
ยกไปใส่
ยกไปอีก
อ้าภาษา
โอ้ย
มาเกิน
เออเดี๋ยวก็เป็นให้ลูกควายเป็นทุกอย่าง ไปอีกบานหนึ่งโอ้ย
แนวไหน
ไปก้อนเจ้าน่ะ ไปถามแม่เมื่อคืนจะเมากุ้ง
เข้ากุ้งครับ
เอาหอยป่ะ
โอ้ย
ลุงเมากุ้ง
หอยใหญ่มาล่างอันนั้นนะ
ทั้งเมากุ้งทั้งมึนหอย
ดาด้าถึงกับพุ่งเลย
ต้นหมา
เมากุ้งมึนหอย
สมัครน้ำเลยดาด้า
มีไม่ร่อยเลยเมื่อคืนนี่นะ
ไปไว้ใช้ป่ะนี่
ไปแล้วทิ้งกันไป
เอาไว้น้ำเดียวบ่
นี่ก็ยกขึ้นนี่เนาะช่องนี้เนาะ
อืม
กระจกนะครับ
ซึ่ง ดี ไอ วาย ขอบด้วยตัวเองนะเนี่ยเนี่ยย่า ลุง ดี ไอ วาย ด้วยตัวเองเนี่ย
ขอบตัวเอง
แปลด้วย ดี ไอ วาย อ่ะ
เป็นยามาใกล้กล้องครับเนาะ โอ้
เชื่อมแล้วนะคะ
ดี ไอ วาย บ่ ทีละย่า ย่อมาจากนี้แล้วย่า
อันตรายเลยแบบนี้มันเป็นกระจกนี่ต้องเอามุก
ยังบอแล้วมันออกไปหากล้องจะรวยไปหากล้องเลยนะ
มันกำลังฮอดแปดนี่นะอีกบานนึงนี่ฮอดแปดแล้ว
เอายาชิยังไม่ลงนะยาชิ ยาชิกับอินทิรา
อีกมาหนึ่ง
ยังยัง
อ่า
วันนี้นะ
สวมาต้องมีฮา
เจ้าจะไปนะเจ้าจะไปเพื่อน
มาเดี๋ยวออก
นี่มานอนนอนนอนเมื่อกี้ก็จะไปแล้วเนาะ
มาเพราะฉะนั้นถึงเวลานอนเด้อ
นั่น
อ่า
เจ้าไปที่ร้าน
ยังยัง
เอา
แล้วก็นอนเลยเราเห็นเดี๋ยววันนี้
เอาเทียนเหลืองมาเอาเทียนเหลืองไปเด้อเทียนเหลืองนี่เศร้าเจ้าเศร้าใส่แล้วนะ เอาไปยศใส่กระเจ้าไปดิ
อ๋อ โอเลข
แอบนอนเลยไปยศใส่รถ เฮ้ยโอ้ย
ซื้อมาเพื่อจะเอามุ้งลวดโดยเฉพาะนั่นเอง
เออนี่แหละที่ต้องการใส่อันเดียวนี่แหละ
ที่ต้องการใส่คือมุ้งลวด
จะเอามุงลวดไปใช้งาน
มันมัดแน่นมันต้องว่าทางออกเนาะ
ต้องการมีมุ้งลวดสองอันนี่ครับ
เออ
ลูกของครัวน่ะสองแสบกัดมุ้งเหมือนกันที่ซื้อมา
อ๋อที่ครัวบ้านป้าเนาะ
ไหน
สองแสบมันกัดมุงลวด
อะไรนะ
ประตูอะพัง
อันไหน
วงกบวงกบ
เอาไว้ไหนก็ได้โตแล้ว
โครงการเรามีเรื่อย
เอาไว้ไหนก็ได้โตแล้ว เออ ถึงว่าจะสร้างบ้านหลังเดียวแล้วก็เลิกทำเลยเนาะเจ้าเนาะเออมามา
ร้านกาแฟก็บานไปเรื่อย
ทำไมวะโอ้ยให้มีทางเข่าเดี๋ยวหรอกเว้ย
โอ้ย
แต่ย่อไปจะได้ข่อยมีจังหวะไหนไหมเนาะ ว่ามีไรจังหวะเฮ้ย จับไปเด้อหมาน้องเลยจับคอมันนะ
ๆถ้าเราล็อกใส่
ว่าหนึ่งเป็นการเอาเครื่อง ถ้าเราติดกระจกอย่างเดียวนะคะ ไม่ทำการที่คำนวณแล้ว ดูของสี่เหลี่ยม ถ้าเรา ทำซื้อแบบนี้มา มันจะประหยัด
ไปเอาไปเข้าไป
ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วโหย
โอ้
มาแล้ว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 
ถือคันไดถือคันได
สองหูสองคู่หูไป
กระจุกนักต่อนักไอ้ข่อยยกสองคนไหม กดขอบเบาๆนี่ยกห้าหกคนพอละ
สองคน
สองคน สองคน
ฮะ
ได้ชื่อคลิปแล้วย่า
เขาเขาจะขึ้นบานแรกได้ปะเดี๋ยวมามา
บานแรกแล้ว บานแรกจะขึ้นแล้ว
แล้วยังโมโคแปดนาทียกตัวเรายกเลย ปล่อยมันเครื่องชั่วโมงเลย
เมื่อเอากุญแจตัวนี้มืดไปเปลี่ยนใส่ตัวนั้น ฮะ มันเหาะหูกับกันละมั้ง เฮ้ย บ้า มึงไปก้อนกันมากวงคนเดียว
ใส่กระจกไม่เล่นมา
ครบทีเดียว จะเป็นแบบเลยล็อกกดตับเข้าไปเลยหรือกัน ยึดน็อตก็ไม่ยึดน็อตคือ เออมา
มันโมเมนต์แม่กุญแจแบบ
มามา
เอาหัว
มาว่ายกขึ้นซะก่อนจะตัดใส่หรอก ก็ขาดเดี๋ยว ขึ้น
นาที
คิดไปยาชีเอ้ยตันแล้วได้มามายา
มาแม่มาแม่มาแม่รวยแล้วรวยแล้ว เอาไปยังคนละแล้วเนี่ย ปล่อย
แตกไปเลย
สามสิบห้านาทีแล้วปล่อยยังไม่ได้ตัดลงอยู่นี่
ปล่อยยัง เปื่อยไปละมือพี่น้องเอ้ย มันแก้มนี่เนาะ ที่ขุนกิ้งข้างยาวยาวเอาไปจ้ะ
สามนาทีแล้วก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าวางก่อนวางก่อนวางก่อน ข้าวซะก่อนข้าวมันกินแนวซะก่อน ดูก่อนขอบแล้วที่ไหนขอบ ยกจ้า
เดี๋ยว
จ้า
อืมเปรี้ยงมาแล้วพี่น้อง
โอ้ ย โอ้ย
แรง
เออเออบังกันนะจ๊ะ ดีป่ะ ยาวผมเลย
มันมีขอบของมันเลยนะ
เอาเดี๋ยวตา มีของ
แดดแดด
ลงก่อนปาดก่อนนะนี่ปาดเขาก่อนก่อนนะ เออ ฮะ อ๋อก็บนตะกอนมันจะมาเฮียมาเฮอเลยดิ โอ้ยเนาะเฮ็ดมันอื่นเนี่ยมันงามละเอียดแท้วันนี้นะมันก็เลือกแต่งามๆแท้
ป้ามาพอดีป้ามาพอดี กินกระจกเลยเด้อป้าเนี่ย
ป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้าจะว่ายังไง
ปาดยอน
ป้าจะว่ายังไงติดแล้วติดแล้ว
เพราะถ้าพยกขึ้นมันจะมองไม่เห็น
ป้ามาส่ง
ข้างนอกก็ติดติดตะขอบนั่น เอาปาดเนาะ เอามาจับไว้จ้าแล้วก็จะปาดเองมา จับไว้นะ